สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls นะครับวันนี้วันที่ สามสิบ ธันวานะครับใกล้แล้วใกล้ที่ตู้ใหม่จะมากันแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ตามที่บอกไปนะ ช่วงนี้ทุกวันเนี่ยจะมีลงคลิปก็คือลงหอคอยนะครับเพราะว่ามันอัปเดตมาวันละสองชั้นนะครับรวม Extra ด้วยเป็นสี่นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะปลดได้หรือเปล่าเนาะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะปลดกันได้แหละมันไม่ยากเกินไป นะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับเขาก็จะปลดชั้นที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองให้เราได้เล่นกันนะครับถ้าเกิดเราเคลียร์ ชั้นที่สิบเอ็ดภายในหนึ่งนาทีแล้วก็เคลียร์ชั้นที่สิบสองได้เนี่ยเขาก็จะปลดด่าน Extra ให้คุณเป็น Extra สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลย สำหรับชั้นที่สิบเอ็ดนะครับเขาบอกว่าความเสียหายจากตัวละครสีฟ้านะครับเพิ่มขึ้นสองเท่าผู้สังหารเพิ่มขึ้นห้าเท่าแล้วก็เอสปาดาเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับโบนัสยิบย่อยเยอะแยะเลยนะครับเราก็ลองเอาไปตัวโบนัส ที่เขาตั้งให้แล้วกันนะครับสำหรับสีฟ้า เอสปาดา มันให้เอาสังหารเลยวะลืม <laughs> โยมทูตหรือว่าหัวหน้าหน่วยนะครับผมจะ ลองดูหัวหน้าหน่วยสิ แฮร์ริเบลตัวนี้เก่งหรือเปล่า เพิ่มขอบเขตเมื่อพลังกายเต็มเพิ่มขอบเขตขอบเขตโจมตี ไม่มีฮิต ไม่มีฮิตผมไม่ใช้แล้วกัน คือสังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าสังหัวสังหารยมทูตนะครับ เพราะว่า มันเป็นสังหารบอสเนาะมันก็เลยได้เยอะกว่า เออเอาไปสังหารยมทูต ก็ อาโลเนโลแล้วกัน อาโลเนโลเก่งกว่านะครับ ก็ได้ทุก ได้ทุกโบนัสนะครับได้ทุกโบนัส ผมไม่มีถ้วยชาของเอสปาดาไม่เป็นไรผมก็จะใส่เป็น เก้าอี้แทนแล้วกัน อ้าวเก้าอี้ผม <laughs> ไม่มีด้วยสิ <laughs> เอาเป็นทำให้ตายแล้วกัน ใช้ได้แทนนะครับ แล้วผมก็จะเอาเป็นลิงก์พวกเกิดใหม่นะเพื่อเพิ่มความแรง เดี๋ยวก่อน ไม่เอาดีกว่าผมเอาเป็นลิงก์ตายเกิดอย่างอิจิโกะดีกว่า safe กว่าเพราะว่าเราเจอบอสสามคนนะครับ safe กว่า safe กว่า เราเล่นแบบ safe safe ไปดีกว่า ปุ๊บ ปุ๊บ ติดอ่อนแรงและเพิ่มเลือดถ้าเกิดผมเอา อืมกำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนสักอันดีไหมนั่นเนี่ย save save แหละไป เพราะถ้าเกิดเราไม่ save เดี๋ยวตายโชว์นี้จะงานเข้านะครับ <laughs> ผมกล่าวว่าคลิปหนึ่งจะไม่ยาวนะประมาณสิบกว่านาทีแต่ว่ามันก็โผล่มายี่สิบนาทีแทบทุกคลิปเลย <laughs> โอเคเจอฮิรันโกะชินจินะครับ เขาไม่มีผนึกอะไรด้วยนะท่าสอง เฮ้อ บอสไว้เจ็ดสิบนะครับผมลืมไป มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมว่าท่าสองเนี่ยโดนจังๆมันแรงกว่าท่าสามนะครับแต่ว่า มันต้องใกล้แบบจูบกันเลยนะครับมันถึงจะรุนแรง ถ้าเกิดมันไม่ใกล้เนี่ยโอ้โคตรเบาเลย ทำไมตาย เรียบร้อยนะครับสำหรับอาร์โรนิโลแล้วก็สำหรับชั้นที่สิบเอ็ดเนาะ มันดูไม่ยากเกินไปนะครับเพราะว่า เราได้โบนัสเต็มด้วยแหละแต่ผมว่าต่อให้ไม่ได้โบนัสเต็มผมก็ ว่าทันนะครับคุณเอาตัวละครที่ไม่ต้องเป็นเอสปาดาไปก็ได้เอาเป็นผู้สังหารแล้วก็สีฟ้าไปก็พอนะครับผมว่าทันไม่ยากเลย นะครับต่อไปชั้นที่สิบสองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชั้นนี้เขาจะ กวนทีนเรายังไงนะครับ <laughs> ปกติไอ้พวกชั้นสุดท้ายของของวันนะครับไอ้พวกใช้ไอ้พวกชั้นที่ลงเลขด้วยเลขคู่เนี่ยนะครับ สอง สี่เนี่ยหก แปด สิบ สิบสองอะไรพวกเนี้ยลงด้วยเลขคู่เนี่ย มันเป็นชั้นกวนกวนตีนเราตลอดเลยนะครับกวนทีนเราตลอดเลย เราต้องมาดูว่าครั้งนี้เขาจะจัดอะไรเรานะครับเขาบอกว่าระวังผนึกถ้าโจมตีปกติมันผนึกหมดเลยนะครับเริ่มจากเฉียดตายด้วย มันให้เราเล่นยังไงผมไม่รู้นะผมเอามาสกิแล้วกันเหมือนเดิมนะครับไอ้พวกชั้นนี้ใช้มาสกิไป อ๋อแล้วก็เมื่อวานอ่ะไอ้ที่ผมโดนผลักแล้วไม่กระเด็นอ่ะผมรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่กระเด็นนะครับพอดีลงลงคลิปไป คนมาตอบนะครับก็คือ เขามี super armor นะครับเขาโดนผลักไม่กระเด็นอันนี้ผมไม่รู้นะว่า super armor มันใช้กับโดนผลักได้ด้วย เอออันนี้คือผมไม่รู้เลย ก็เพิ่งมารู้เมื่อวานนี่แหละนะครับ ของไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแบบนี้แหละนะครับมันเป็นชั้นที่เน้นหา น่าจะ กี่ take วะเนี่ย อ้าวแล้ว อะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อ ชั้นนี้ให้เอาตัวเพิ่มฮิตถ้าไม่ตายมาทุกคน ตัวละครไหนที่ถ้าไม่ตายไม่เพิ่มฮิตอย่าอย่าไปใช้เอาตัวละครที่ไม้ตายมันฮิตเยอะๆนะครับที่มันฮิตเยอะๆ เพราะว่าเราต้องทำลายถ้าไม่ตายเพื่อปลดผนึกแล้วเอาผนึกนั้นไปตีกล่องเพื่อเก็บถ้าไม่ตายเพื่อมาปลดผนึกต่อนะครับมันเล่นแบบนี้ ก็ดูจากทรงไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ เพิ่มฮิตเพิ่มฮิตถ้าไม่ตาย อะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่มันลิงก์ แม่ กำลังจะบ่นเลยว่าไม่มีเหรอ ดีนะไม่รีบไม่รีบไม่รีบปากไวบ่นไปนะครับ <laughs> อ่ะ นี่คือตัวละครที่เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายผมเอาเป็นเจ้า อิจิโกะ artwork แล้วกัน ต้องใช้ไม้ตายหลายๆฮิตนะครับ โอเคเนี่ยเราก็ได้ไม้ตายมาเห็นไหม แล้วเราก็เอามาใช้ต่อนะครับ เอ่อ กล่องอยู่ไหน โอเค แล้วเราก็เจอบอส ก่อนนะครับแล้วเราก็สัตว์ไม้ตายไป โอเคเป็นชั้นที่กวนน้อยที่สุดแล้วนะครับสงสัยเคลับหมดมุกนะครับ <laughs> เป็นชั้นที่กวนประสาทน้อยที่สุดนะครับคุณหาตัวละครที่ไม้ตายมันปล่อยมาหลายๆฮิตนะครับอย่าเอาพวกตัวละครตีปกตินะตัวละครตีปกติเนี่ยส่วนใหญ่ไม้ตายมันโป้งเดียวหายเอาที่มันแบบรัวๆนะครับไม้ตายที่แบบหลายๆฮิต อย่างอิจิโกะตัวนี้ก็ดีนะครับ โอเคปลด extra ทั้งสองชั้นนะครับครั้งนี้ชั้นกวนประสาทเราไม่ยากเนาะเออเราดูครั้งเดียวปุ๊บเราก็เข้าใจเลยสำหรับชั้นนี้มันไม่ได้เป็นเขาวงกตอีกเป็นทางเดินที่เน้นกวนเราซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็โอเคอยู่ มาต่อมาสำหรับ extra สิบเอ็ดนะครับน่าจะเริ่มของจริงแล้วเขาบอกว่าระวังต้านทานแผลฉกรรจ์คือ monster เนี่ยไม่ติดแผลฉกรรจ์นะครับผู้สังหารห้าเท่าอารันคาสองเท่าแล้วก็เอสปาดาเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้แหละแต่ว่าความเสียหายเนี่ย จะใช้ได้แค่หนึ่งส่วนสองเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ อารันคาที่สังหารมนุษย์นะครับเดี๋ยวผมลองดูสังหารมนุษย์อย่างเดียวก่อน ต้องเป็นตัวนี้นะครับใครที่ไม่มีเนี่ย ใครที่ไม่มีนะก็ลองใช้เจ้านี่ไปแล้วกันแต่ถามว่ายากไหมยากอยู่เพราะว่าคุณต้องแดดหลบด้วยนะครับเพราะว่า มันเจอบอสสามตัว นะครับลองใช้ทัตสึกิแทนก็ได้นะครับแต่คุณต้องระวังนิดหนึ่งเล่นดีๆนะครับอย่าไปยืนบวกอย่างเดียวไม่นั้นคุณอาจจะเดี้ยงได้ หรือเหมือนเดิมตามที่บอกคุณเน้นแรงไปนะครับเน้นแรงไปสู้ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครนะลองตัวโบนัสก่อนนะครับอย่างน้อยเอาพวกสังหาร มนุษย์ก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ได้จริงๆค่อยเปลี่ยนเป็นตัวละครที่ เน้นแรงนะครับผมก็ใช้เจ้าพี่เอลโรนันโดนะครับได้มาคุ้มมากเลยเพราะว่าใช้ทุกหอคอยเลยนะครับ ได้แบบลงได้แทบทุกหอคอยอะเอลโรนันโดนะครับเขาสังหารมนุษย์ด้วย โอเคผมมีกาชาด้วยนะครับเอ้ย ถ้วยชานะครับ ผมได้ฟรีจนมันห้าทับห้าแล้วว่าเอโรนัลโด <laughs> ออกจากตั๋วออกจากออกจากตั๋วรัวนะครับออกจากตู้รายวันอะไรพวกนี้ มา monster ถึกมากนะขนาดนี้คือได้ได้เรื่องของ โบนัสแล้วนะเห็นไหมว่า monster ถึกมากเลย ยากอยู่นะครับสำหรับเอ็กตาชั้นนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวก็ก็ปล่อยผ่านไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสนะครับ โอ้ยตาย ทำไมเขาไม่ติดไฟให้ผมเลยวะ วาย <laughs> เกือบไป ดีแชทตัวนี้มันตัวเก่านะครับมันต่อยช้า อ้าวไม่โดนอีก เฮ้ยไม่ติดไฟเลยว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ย นี่หมัดใหญ่กว่า เออเขาไม่ติดไฟเลยหายากนะครับนานๆทีจะเจอแบบนี้ ติดไฟหน่อยดิเพ่โอเคติดแล้ว อ่ะ เวลาเล่นจอยมันชอบเป็นแบบนี้ มันชอบปล่อยกับหัวกับหางครับผมอะ หลงทิศครับ ยิ่งกว่า จี พี เอส <laughs> เอ้ยติดไฟหน่อยพี่ ไม่ติดเลย เราก็เล่นอย่างเงี้ยเราก็ผ่านอยู่ดีนะครับ โอเค อ่าเจ้าเอโรนัลโดผมเนี่ยมันห้าทับห้าก็จริงนะแต่ผมไม่ได้อัพนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงว่าห้าทับห้าแล้วทำไมมันกากจังนะครับ คือผมไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ โอเคติดไฟแล้ว เออ ทำไมตายไป วันคานิกรา โอเค เรียบร้อยนะมีตายเกิดไม่ต้องกลัวฟื้นมาไม่ตายเอ้ยท่าสามพูดผิด จบเกมนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมกด skill ช้าไปเนี่ยผมแตกเลยนะเพราะว่าแชทมันสวน skill มาเลย <laughs> monster รอซ้ำนะครับ โอเคสำหรับชั้นนี้ก็ได้ของประมาณนี้เนาะก็ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดใครไม่ซีเรียส ถ้าเกิดคุณไม่มีถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครผ่านจริงคุณไม่ต้องจะคุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสจนหัวร้อนเพื่อมาผ่านชั้นนี้ก็ได้นะครับมันเป็นชั้นพิเศษคุณไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมันได้แค่ตั๋วอันนี้กับน้ำหอมลุงห้าขวดเองนะครับ คุณเล่นยังไงก็ได้อะผู้เล่นใหม่คุณเคลียร์ให้มันครบสิบหกชั้นแล้วผมเชื่อว่ามันไม่ยากนะครับเพราะว่าแต่ละชั้นที่เป็นชั้นปกติเนี่ย เขาทำมาให้เราเล่นง่ายๆนะครับถึงมันจะกวนตีนก็จริง แต่ว่าผู้เล่นใหม่อ่ะจะได้มีสิทธิ์ผ่านได้ง่ายขึ้นเพราะว่าชั้นมันไม่ยากนะครับ โอเคต่อไปนะครับสำหรับชั้น Extra ที่สิบสองนะครับชั้นนี้บอกว่าระวังติดพิษก็ น่าจะมีบ่อพิษแล้วก็มีตัวละครที่ทำให้เราติดพิษอย่างเช่นเจ้านี่ เจ้านี่ทำให้เราติดพิษปะวะ จำไม่ได้นะครับแต่น่าจะใช่ ส่วน ส่วนด่านน่าจะมีบอกผิดมั้งนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าโจมตีระยะประชิดไร้ผลนะครับ ต้องโจมตีระยะไกล หรือไม่ก็คุณต้องมี ability บล็อกการโจมตีระยะประชิดนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารห้าเท่า แล้วก็ความเสียหายสังกัดมนุษย์สองเท่า มนุษย์สังหารคริมซี่ มีใช่ไหม ผมจำไม่ได้ ผมไม่มี มันใช้ตัวอะไรวะ งินโจ น่าใช้งินโจนะครับ งั้นผมดูสังหารคริมซี่อย่างเดียว ไซโอพอลโลผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ กระจอกเกิน ก็ชั้นนี้ ผมไม่มีตัวละคร ผมก็จะเน้นแรงเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเน้นแรงของผมใช้อะไรเน้นแรงล่ะ เดี๋ยวไปดูสีฟ้าก่อน สีฟ้าเน้นแรงมี มี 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 มีเจ้านี่ แต่รู้สึกมันจะเล่นยากไปหน่อย เพราะว่า อ้อไม่ได้นี่หว่า เขาผนึกการโจมตีระยะประชิด เราก็ต้องเอาโจมตีระยะไกล มาสกิก็ได้นะ เพราะมาสกิได้เป็นมนุษย์นะครับ อ่ะ มาสกิแล้วกัน ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่มีเนาะมาสกิ แล้วมาสกิผมอยู่ใสอ๋อเจอละ ตอนนี้ผมกำลังลังเลว่ามาสกิหรือเจ้าอุราฮาระ อุราฮาระมันก็ได้นะ แต่มาสกิมันจะง่ายกว่านะครับ แต่ผมชอบ <laughs> การเล่นของอุราฮาระนะครับ ไม่เป็นไร มาสกิไปแล้วกัน แล้วก็ใส่เป็น เออ เอาเป็นคีแล้วกัน ไปเน้นแรงเลย ของมาสกิผมเนี่ย มันไม่ฟูนะครับ มันเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันเล่นได้ เพราะว่ามาสกิผมอัพคัมภีร์แล้วก็น้ำหอมให้เขานะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ ตายเกิดไปอันนึง แล้วก็ใส่เป็นเจ้าลุงซันเกสึนะครับปะอันนี้คือผมได้สังกัดมนุษย์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ฝ่ายมีบาเรียเนี่ยกันกันท่าสองผมได้ เพราะว่าท่าสองผมเนี่ยมันเป็นการโจมตีของสีแดง ก็คือการโจมตีระยะประชิดนะครับ อีกฝ่ายก็เลยมีบาเรียกัน เนี่ยมาเล่นอย่างนี้เลย ก็หลบไปหลบไปแล้วก็ยิงยิงไป เออ นี่นะครับ เน้นแรง ตามที่ผมบอกนะครับ ไม่มีโบนัส เน้นแรงนะครับ เน้นลิง เอ้ย เน้นยิงแรงนะครับ คือไอ้พวกโจมตีปกติเนี่ย มันได้เรื่องของ damage ต่อเนื่องนะครับ สาย skill อ่ะ มันอาจจะแรงก็จริง แต่บางทีมันไม่ได้ damage ต่อเนื่อง เห็นไหมอีกฝ่ายมี barrier กัน ก็คือการโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับ ท่าสองของมาสกิเนี่ย เป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ โอ้โอ ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ กลัวที่มันพ่นอยู่นั่นแหละ ผมเชื่อว่ามันเกิดตรงหน้าผมเลย ว่าแล้ว <laughs> โอเคเจอบอสนะครับก็เป็นนัดเลวาน อยู่ไหนวะ อ่าอ่า อ๋อเขา debuff ผมด้วย ทำผมอ่อนแรง โอเคได้ barrier แล้ว ที่ผมรอ barrier เพราะว่า กันอีกฝ่ายไม่ตายนะครับ อ้าว อ๋อนัดเลวานไม่ใช้ถ้าไม่ตายนะครับเพราะว่านัดเลวานเนี่ย ไม้ตายเขาเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้เราตายทันที เขาก็เลยไม่ใช้ถ้าไม่ตาย โอเคจบสำหรับชั้นนี้นะครับก็ ยากเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครนะครับ ไหนๆก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราอัดไปกี่นาทีละ สิบหกนาทีนะครับเวลาเราเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเราลองมาดูตัวละครอื่นบ้างว่าสำหรับคนไม่มีมาสกิใช้ตัวอะไรได้บ้างเนาะ ก็ผมจะยกตัวอย่างก็ง่ายๆเลยนะครับ ไอ้นี้คือตัวละครที่จำพวกเดียวกันนะแต่ผมยังไม่ได้แต่ผมไม่ได้เล่นให้ดูนะ อ่าลิลูกะผมไม่มี ลิลูกะตัวนี้ ผมว่าผ่านได้ ตัวนี้นี่ตัวไหนเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ผมพูดตัวนี้เดี๋ยวคนงงว่าตัวนี้มันตัวไหนล่ะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้านี่นะครับ อ่าจริงๆนี่นี่นี่ พอลิลูกะตัวนี้เนี่ยเป็นสายตีปกตินะครับแล้วก็ติดเผ่ามนุษย์อ้าวแล้วก็สังหารด้วยนะ <laughs> สังหารด้วยนะอันนี้คือผมไม่รู้ว่าเขาสังหารควิมซี่นะครับเขาสังหารด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้ลิลูกะได้นะครับสำหรับคนที่ แนะนำกว่ามาสกิลิลูกะตัวนี้นะครับแนะนำมากกว่ามาสกิเขาเป็นมนุษย์แล้วก็ติดผู้สังหารควิมซี่นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำ และก็ตัวอื่นล่ะตัวอื่นมีอีกไหมมีนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเจ้านี่ อุคิตะเกะนะครับอุคิตะเกะเอ่อ อุคิตะเกะกิมโจ กิมโจสีแดงอยู่ไหนวะนี่นะครับอุราฮาระสีส้มนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเน้นแรงนะครับคุณต้องเน้นแรงแล้วของคุณต้อง full ด้วยนะถ้าเกิดไม่ full ผมว่าน่าจะยากอยู่ full ในที่นี้หมายถึงคือคัมภีร์ เอ ที เค เนี่ยบวกสิบหนึ่งช่องอย่างต่ำนะครับแล้วก็น้ำหอมเนี่ยอย่างต่ำคือสิบ สิบ สิบนะครับอันนี้คือ full สำหรับผมไม่ใช่ full แบบห้าทับห้านะเออ แล้วก็มีตัวอื่นอีกไหมโทเซนก็น่าจะได้โทเซนโจมตีปกติใช่ไหม อ่าใช่นะครับโทเซนโจมตีปกติเอาไปใช้ไอ้พวกโจมตีปกติระยะไกลอ่ะคุณเอาไปใช้เลย นะครับแต่คุณต้องมีของแล้วก็คัมภีร์ที่ดี นะครับ ฮิซึงิชูเฮสีเขียวก็พอได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณบอกเอาผมไม่มีของที่เป็นสายโจมตีปกติที่มันดีๆ ใช้เป็น skill ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเจ้านี่ดูนะครับสำหรับเจ้าอุราฮาระคิสุเกะ มาดูกัน ว่ามันจะผ่านไหมนะครับ อุราฮาระของผมก็ไม่ได้มีของห้าดาวแท้เนาะก็ใส่เป็นของที่ตามบ้านๆแล้วก็มีเรื่องของคัมภีร์ เอส พี กับคัมภีร์เอ้ยคัมภีร์ เอส พี ไปแล้วนะครับกับน้ำหอมนะครับ งงเลยคนดูบอกงงเลยอะไรคัมภีร์ เอส พี กับคัมภีร์ <laughs> อ๋อลืมไปเขาไม่ใช้เขาไม่ใช้ในเรื่องของ ถ้าไม่ตายเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ลิงก์ตายเกิดนะครับไม่จำเป็นเลยเพราะอีกฝ่ายไม่มีเรื่องของถ้าไม่ตาย คุณก็ใส่ ลิงก์ที่มันแรงๆไป เกิดใหม่อยู่ไหน อืมไม่มีเหรออ๋อลิลูกะผมลืมลิลูกะประจำเลย โอเคปะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ monster มันเป็นสีแดงนี่หว่า แต่ก็พอผ่านได้อยู่แหละสำหรับตัวละครสีเขียวแต่จะลำบากลำบากหน่อยนะครับ โอ้โหเห็นไหมนี่เธอเป็นตัวละครสาย skill มันจะเป็นแบบนี้ มันจะลำบากหน่อยนะครับ คุณต้องเน้นแรงอย่างเดียว ถ้าเกิดความแรงคุณไม่พอใจเนี่ยคุณเอาลิลูกะไปเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ได้นะลิงก์ไอเซนจากหอคอยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มความแรงเยอะเลย อืม โดยส่วนตัวนะครับผมก็ยังแนะนำสายโจมตีปกติมากกว่านะครับสาย skill ก็ตามนี้มันจะช้าๆหน่อยเห็นไหม โอเค เกือบหนึ่งนาทีนะเกือบหนึ่งนาที ต้องมาดูกันว่าจะทันหรือเปล่านะครับคืออันนี้ผมด้นสดเลย ผมว่านะในความคิดผมผมว่ามันน่าจะทันนะครับเพราะว่าอุราฮาระเนี่ย แรงมากนะครับแรงกว่าบูโน่นะ ผมบอกไว้ก่อนว่าอุราฮาระกับบูโน่ใครแรงกว่ากันแรงกว่าบูโน่นะครับอุราฮาระตัวนี้นะครับแต่ว่า ความเสถียรของเรื่อง skill ที่มันระยะกว้างกว่าอะไรพวกนี้บูโน่มันดีกว่านะครับบูโน่มันจะ เคลียร์ง่ายกว่า แต่เฉพาะดันปกตินะดันที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครที่แบบรุนแรงอะแต่ถ้าเกิดดันที่ใช้ตัวละครแบบรุนแรงเนี่ย ผมว่าอุราฮาระเหมาะกับชั้นนี้มากกว่าบูโน่ เนี่ยเพราะว่าเขาได้เรื่องของบวก เอส พี บนหัวเราเห็นไหม ปึ๊บโอเคเจอบอส นัดเลวัดนะครับ สาด skill ไปสาด skill ไปโอเคอีฝ่ายติดช็อต ปึ๊บ ยิงแล้วมีเรื่องของแผลฉกรรจ์ด้วยนะครับ burn เลือด monster ได้ด้วยเห็นไหมอีฝ่ายติดรัวเลย นี่ปล่อยไปรัวๆปล่อยไปรัวๆปล่อยไปอีกทีนึงทำให้ตายปิด ถึงได้บอกไงว่าตัวเนี้ย มันเก่งมากเลยนะไม่ใช่ว่ามันอ่อนนะอุราฮาระเนี่ยมันเก่งมากเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆอ่ะถ้าเกิดเอาเรื่องอำนวยความสะดวกนะอำนวยความสะดวกนะครับแบบเล่นแล้วมันสะดวกอ่ะ เออแบบมันง่ายต่อการเล่นอ่ะบูโน่ นะครับไอ้นี้ขอนอกเรื่องนิดนึงแต่ถ้าเกิดเน้นแรงเนี่ยอุราฮาระตัวเมื่อกี้แรงกว่านะครับเห็นได้ชัดเลย นะครับมันอาจจะเริ่มต้นมาไม่แรงเท่ากันแต่พอบูเอ่อแต่พออุราฮาระทำอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนี่ย แรงนะครับเนี่ยอุราฮาระแรงสุดในบรรดาสีแดงที่สังหารยมทูตแล้วนะครับสำหรับสาย skill ความคิดส่วนตัวนะใครจะแย้งหรือใครมี ความคิดเห็นอื่นบอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับไม่รู้ว่าแต่ละคนมองคิดแบบผมหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดเน้นแรงอุราฮาระนะครับท่าหนึ่งมันด้อยกว่าท่าบูโน่ก็จริงนะครับแต่ว่าท่าอื่นๆเนี่ยไม่ด้อยกว่าท่าสอง step แรกบูโน่อาจจะดีกว่าเพราะว่าไกลกว่า กว้างกว่าแต่อุราฮาระมันก็ไม่ได้ไกลเออมันก็ไม่ได้กว้างน้อยกว่าบูโน่เลยนะครับมันกว้างน้อยกว่าบูโน่นิดนึง นะครับแต่ว่า มันระเบิดทำ damage รุนแรงไปแล้วมันยังติดตามต่อ มันเป็น skill ที่ดีมากผมเลยยกให้อุราฮาระเนี่ย ถ้าวัดเรื่องความแรงนะครับแรงกว่าบูโน่นะครับแต่ถ้าเกิดวัดโดยส่วนรวมทั้งหมดบูโน่ดีกว่าเพราะว่าท่าหนึ่งท่าสองท่าสามอะไรแบบนี้มันเสถียรกว่าท่าหนึ่งมันเคลียร์ได้หลาย wave นะครับอันนั้นก็ต่อเมื่อ monster ที่มันโดนทีเดียวหายไงแต่ถ้าเกิด monster มันถึกๆแบบ wave เมื่อกี้ คุณปล่อยเป็นชาตินะครับไม่เท่าอุราฮาระหรอก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็บอกแนวทางไปแล้วสำหรับชั้น Extra ชั้นที่สิบสองเมื่อกี้นะครับให้เน้นแรงนะครับถ้าเกิด คุณหาตัวละครแรงๆไม่ได้เนี่ยคุณก็ลองดูตัวที่ผมพูดไปว่ามีแต่ละตัวได้ไหมถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ปล่อย ไม่ต้องฝืน นะครับรอให้คุณมีตัวละครที่มีก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นนะครับแต่ว่ามันจะไปอีกทีวันที่ เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะอ๋อ ถึงวันที่สี่เดือนมกรานะครับก็ รอดู คุณอาจจะได้ตัวละครอื่นๆมาเล่น ก็ได้นะครับก็ต้องรอดูถึงช่วงนั้น นะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับตามที่บอกเนาะเน้นแหลกนะครับสำหรับชั้นนี้ชั้นไหนที่คุณไม่ผ่านเน้นไปเลยแรงๆไม่ต้องกลัวเรื่องล็อกตัวละครมันไม่ล็อกนะครับ โอเคพรุ่งนี้บอกไว้ก่อนเลยพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีลงคลิปหอคอยนะครับแต่ว่าเปิดตู้ ไม่มั่นใจนะครับผมจะถ้าเกิดมันอัปเดตบ่ายสองโมงปุ๊บ ผมยังไม่เปิดตู้ผมจะเล่นหอคอยก่อนทำไมผมยังไม่เปิดตู้เพราะว่าช่วงบ่ายอ่าบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยผมไม่อยู่บ้าน นะครับพรุ่งนี้เนี่ยช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ ผมไม่อยู่บ้าน นะครับผมจะกลับมาอีกทีคือห้าหกโมงนะครับไอคลิปเนี่ย อาจจะได้ลงช่วง ต้นต้นบ่ายสามอะนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายสามประมาณเกือบจะบ่ายสี่เนี่ยผมไม่อยู่แล้ว เนาะถ้าเกิดผมอัดคลิปลงเปิดกาชาไปอะมันยังไงมันก็ render ไม่ทันเพราะเวลาผมเปิดกาชาเนี่ยเครื่องผมมัน render ค่อนข้างช้า มัน render ทีสองชั่วโมงกว่าถ้าเกิดคลิปมันยาวนะครับยังไงหอคอยมันก็ไม่ยาวเท่าเปิดกาชาผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวลงหอคอยอัปเดตพรุ่งนี้ก่อน ส่วนกาชาเดี๋ยวไปดูกันอีกทีคือวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มแล้วกัน พรุ่งนี้เพจของคุณอิจินะครับ ไอช่องคุณอิจิอิจิเนี่ยนะครับ ช่องคุณอิจิอิจิเนี่ยใน Facebook เขาจะเปิดกาชา ช่วงบ่ายสองโมง คุณสามารถไปรับชมกันได้นะครับ ไปรอดูในเพจอ่า แฟนเพจ Facebook ของเขาได้นะครับ ช่วงบ่ายสองโมงนะครับ ดูแทนช่องผมไปก่อน เพราะว่าของผมเนี่ยกว่าจะเปิดกาชาอีกทีก็เปิดพรุ่งนี้แหละ แต่คลิปอะน่าจะลงวันที่หนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปดูของคุณอิจิแก้เหงาก่อนนะครับ รับรองสนุกแน่ นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ